สวัสดีค่ะ เอ เค เอ CRCR หรือทุกคนอาจจะรู้จักในเสียงคังุระ สวัสดีเนาะทุกคน วันนี้มาในทีม HALLOWEEN แน่นอน HALLOWEEN ก็ต้องคู่กับเรื่องหลอนๆ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ทุกคนทางบ้านได้ฟังกันนะคะ เอาเรื่องนี้ไว้เป็น เรื่องเล่าสนุกๆ ฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็วันนั้นก็เป็นวันปกติธรรมดาที่ จะออกไปซื้อของของกินของใช้อะไรแบบนี้ปกติอยู่แล้ว แต่วันนั้นพิเศษหน่อยก็คือคุณแม่ฝาก ฝากเอาของ ฝากให้ไปเอาปูที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ในซอยบริเวณบ้าน ซึ่งวันนั้นอ่ะมันไม่ปกติตรงที่ว่า ซอยบ้านเป็นซอยที่คึกคักมากจะมีพวก ร้านอาหาร เอ่อสตรีทฟู้ดมากมาย ก็คนก็จะพลุกพล่านแต่วันนั้นมันเป็นวันที่เงียบมาก ซึ่งมันดูเปี่ยวมาก ทั้งทั้งที่มันแค่สองสามทุ่มเอง แล้วเราก็ ขับรถออกไป พอเราขับรถออกไปเราจะเลี้ยวเข้าซอยและ เป็นซอยที่เราต้องไปเอาของ ซึ่งอยู่ในซอยซอยนั้น เราก็ขับ เราขับมอไซค์ซึ่ง มันน่ากลัวกว่าขับรถยนต์แน่นอน เพราะว่าบรรยากาศอะไรมันจะตีเราตลอดเวลา ซึ่งตอนนั้นเราก็ได้เข้าไปในซอยนั้น พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราสังเกตเห็นซ้ายมือ มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งฟุบอยู่ตรงจักรยาน หรือหรือมอไซค์ นั่งฟุบอยู่ เราไม่ได้เอะใจอะไร ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อ บอล กางเกงกีฬา เสื้อกีฬากางเกงกีฬา ซึ่งเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร เรากำลังจะขับผ่านเขาแล้ว แต่เรามาสังเกตว่าเขาไม่มีขา แล้วเขากำลังฟุบอยู่ที่มอไซค์ ตรงหน้าแฮนด์ ซึ่งเรา ตกกระใจมาก เราตกใจมาก เราพยายามจะไปให้เร็วที่สุด แต่ เคราะห์ซ้ำ กรรมซัด เขาเงยหน้าขึ้นมา แล้วเราตกใจมาก เราช็อกมาก เพราะว่า เขาไม่มี ไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีปากล่าง เราเห็น แล้วเราคือแบบเรามองแบบจะๆเลยด้วยความที่เรา เราตกใจเราก็มองแบบ มองแบบติดๆไปเลย ซึ่งเราเห็น เห็นว่าเขาไม่มีปากล่างแล้วเราเห็นฟันเขา เรากลัวมาก เราช็อกมาก เราทำอะไรไม่ถูก เรารีบขับรถไปเลย ซึ่งขากลับเราต้องผ่าน เราก็ทำสองจิตสองใจว่าเราจะผ่านดีไหม ซึ่งยังไงเราก็ต้องผ่านไม่นั้นเราจะ ไม่สามารถกลับบ้านได้ เราก็ต้องผ่านไป แต่โชคดีหน่อยก็คือ หายไปแล้ว เห็นแค่รถมอไซค์ ที่ จอดตั้งอยู่ณตรงนั้น ประมาณนี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสยองสยองของ CRCR นะคะ วันนี้อยู่ในทีม HALLOWEEN ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องสยองสยองไปตลอดวัน HALLOWEEN เลย วันนี้แต่งตัวมาก็เป็นแม่นาคด้วย ทุกคนอาจจะรู้จักกันดี ก็ พี่มากค่ะ ฉันรอพี่มากอยู่ที่ริมท่าน้ำทุกวันเลย สยองไหมอะสยองแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ
สามารถมาอุดหนุนลายเสื้อของพี่ๆนักพากย์ได้ที่ Cerxle dot com นะคะ